สำหรับแบรนด์ตัวนี้นะ ใครจะกดราคานี้ให้อีก เมื่อกี้เราให้10 นาทีตอนนี้เหลือกี่นาที มีคนบอกว่าทำไมดูแบบ เหนื่อยมากครับวันนี้พูดจริงๆ
ไม่เหนื่อยค่ะ energy ไม่เคยออกไม่เคยเหนื่อยหนูดีเสมอ
ไปเมื่อกี้ที่ไม่รู้ตั้งแต่เช้า
แบบพีทไปมาบุ๋มก็ไปมาถึงบุ๋มจะไปช้ากว่าพีทช้าที่หนึ่งก็ตาม
เมื่อเช้าตื่นมามาทำงานโรงพยาบาลกลับไป แต่งหน้าทำผม ไปเซ็นเวิลด์ไปพารากอน กลับมาที่โรงพยาบาล แล้วก็ไลฟ์ต่อตอนนี้แบบที่ทุกคนเห็นครับ แล้วก็ไปเจอหมีเนยมาใช่ไปเจอน้องเนยมาด้วยนี่แหละกิจกรรมของวันนี้นะ มา
ส่วนกิจกรรมของหนูทุกวันคือทำอะไรรู้ป่ะ คุยกับแชทเรื่องนู่นเรื่องนี้แล้วก็ถามว่ากินโปรตีนครบหรือยังวันเดือนหนึ่ง ชีวิตก็ลำบากเหมือนกันนะเมื่อกี้กินซูชิต้องบอกมันก่อนว่ากินไปเท่าไหร่เราจะได้รู้ว่า เขาไปซ่อมแซมเราได้ดีหรือยัง
ทุกคนจะบอกทุกคนนี้ว่าวันนี้เป็นประสบการณ์ใหม่เลยนะ
ปลาชิ้นหนึ่งได้โปรตีนเยอะขนาดนั้นเหรอ
เยอะเพราะปลาให้โปรตีนเยอะแซลมอนไม่ใช่
มันได้ขนาดนี้เหรอหนูบอกว่ากินไป3 ชิ้น ซูชิปลาโปรตีนเท่าไหร่
ประมาณนี้แหละ จะบอกทุกคนว่าการทำน้ำหอมหนึ่งกลิ่นน่ะไม่ง่ายนะครับเรามีนักวิทยาศาสตร์มาอยู่กับเรานะ
เลยเหรอ
จริง
เราพูดอย่างนั้นได้เลยเหรอ
ๆนี่ไง
ของพี่พีทเหลืออีก จะให้พี่พีทลองสั่งเลย
เขาแลบมาอยู่ที่นี่เลยนะครับแล้วเขาก็พยายามผสมกลิ่นให้เราคือ
พี่เก่งมันเล่นไม่ได
จริงๆนั่งดมก้ลิ่นตอนนี้มาน่าจะประมาณสัก20
ถ้าเกิน
เยอะมากอะ
เป็นชั่วโมงแล้วพี่พีท
ดมมาเป็นชั่วโมงอะคือเพื่อที่จะหากลิ่นที่ตัวเองชอบแล้วมันจะกลายเป็นกลิ่น exclusive ของเราเนาะ
ตอนนี้ดมเราจะทะเลาะกันแล้วค่ะ ถามคนทางนี้ได้เลย พูดเหมือนไม่ใช่คนรักกันอะเกย์ทั้งวันไปมา
สอบมาเป็นไงบ้าง
ไม่หนูจะบอกว่าเป็นคนทำงานด้วยกันไม่ได้ เป็นคู่รักได้แต่ทำงานแล้วตีกันแบบ
ใคร
จะชอบเหมือนแบบ
เราเหรอ
พูดดี
เราเหรอคะ
อะไรนะ
ใครเราเหรอคะ
ใคร
ใครเหรอคะ เราเหรอคะ
เก่ง ต้องให้โมเน่เข้าบ้านเราแล้วนะผู้ชายเขาจะได้รักหนูเหมือนเดิม
เขา
ฝากบอกไอคิวด้วย
รักหนูเสมอแหละ จริงๆค่ะ ถ้าหนูมีลูกผู้หญิงน่ารักกว่านี้
แต่ตัวเองขอลูกผู้ชายพี่ปูแต่ถ้าหนูมีลูกผู้หญิงเขารักหนูแต่ตัวเองขอลูกผู้ชาย
งง
จ้า จะพยายาม
อยากได้ผู้หญิงผู้ชายครับ
อันนี้ยังไม่ได้แพ้ท้องไม่ต้องรูปหลังยังไม่อ้วก
เพราะว่าเขาปวดท้องนะครับ
โอ้มันแกตีปู
ใช่เหรอใช่แกเปล่า
พี่พีทอาจจะง่วงนะ
ฮะ
ขอพยาบาลเอาเตียงคนไข้มานอนตรงนี้ไหม
<laughs>
พี่พีทดูง่วงไหมทุกคน
ไม่จะบอกว่า
พี่เก่งหรือว่าพี่พีทง่วง พี่เก่งก็ง่วงนี่นะ
ไม่ใช่ นี้อยู่
เฮ้ย energy เต้นแบบน้องเนยเต้นแบบน้องเนย เต้นแบบน้องเนย
ไม่นะตอนในได้นะคุณพีทหน้าแบบอารมณ์ดี
จริงแล้วอยู่นั่นแหละ
ใช่ใช่
ถ่ายรูปกับน้องเนยถ่ายรูปกับน้องเนยฉันงงมาก
นี่ครับ จะบอกว่า
อะไร ไม่ขายของอวดอย่างเดียว
ทุกคนเห็นไหมว่า กันตพรหานพาณิชย์เนาะหลักสูตร บริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิต
ติกี่ชั่วโมงคะ
แล้วก็ เห็นไหมว่าเป็นดุษฎีบัณฑิตแต่ไม่รู้นะว่าวิทยานิพนธ์อ๋ออันนั้นก็คือป.โท ดุษฎีบัณฑิตเนาะ
8 up อะ
และ
8 up
ผลการประเมินคือ
คือ
อ่านว่า
อ่านว่าอะไร
เอาอะไรคะ
อ่านว่า
อะไร
อะไรไม่ผ่าน
ดีพอดี พอใช้
ฮ่า
กราบขอบคุณนะ
คือผ่านครับมีผ่านกระตกเนาะผ่าน
แล้วหนูขำมากตอนหนูไปนั่งกินข้าวที่บ้านพี่พีสิ่งที่พ่อถามว่าหนูไปเรียนเหมือนนี่พีทไปเรียนไหมลูกหนูตอบทันควันว่าอ๋อไม่ค่ะ หนูไม่ถนัด หนูตอบแบบเร็วว่าอ๋อไม่ค่ะหนูไม่ถนัด
ด็อกเตอร์ผ่านใช่ครับก็เป็น defend ไม่เขาบอกว่าผมไปเรียนปริญญาโทไหมลูก
อ๋อไม่ค่ะ
ผมอะรีบปฏิเสธให้ก่อนเลยเขายังไม่ว่างหรอก
ไม่ค่ะ
ผมทำหน้าตั้งใจเรียนก่อน
ไม่ค่ะอ่านไม่ไหว
ตอนเรียนหนังสือ
หนูอ่านหนังสือหนูยังอ่านสลับกับหน้าหลังหลังเป็นหน้าได้พูดเป็นอุ้ยอ่ะ
แต่นี่เรื่องจริงนะครับเขาอ่านแบบข้ามคำอ่ะ
ให้ประวัติผิดเพี้ยนหนูอ่านคอมเมนต์ที่ไหนเป็นสวยทุกที เก่งมากด็อกพีท
ก็ ยังรอตีพิมพ์ก่อน
อ้าวบอกค่ะน้ำหอมต่อค่ะ
เรียน5 ปีเลยนะ
พีท
เรียนนานมาก
เหมือนไม่ได้เจอคนนั้นคุยขี้โม้
เราไม่ได้เจอกันเป็นปีแล้วนะครับทุกคน
ตลอดเวลา เมื่อวานก็เจอคนดูขายตั้งใจขายอีกรอบหนึ่งค่ะมามีใครอยากถามอะไรแม่แนะนำน้ำหอมหน่อยค่ะพี่บุ๋ม
ได้ ทุกคน อ้าว
แนะนำค่ะพี่พีท
เอาเลยคุณบุ๋มค่ะ
หนูเริ่มอีกแล้วเหรอ
เขาบอกแนะนำน้อง
ผู้หญิง วันรับปริญญาให้เน่ไปด้วยไหมใช่ค่ะเดี๋ยวเน่ต้องไปมาเดี๋ยวหนูจะแนะนำให้ น้ำหอมกลิ่นไหนหนูจะบอกให้นะว่าหนูเชียร์ Charming แล้วการที่เอา Charming มา mix กับตัวสีชมพูมันทำให้มีความแบบเซ็กซี่มีความกลิ่นมันมีมิติเท่ากับถ้าเกิดวันนี้แม่ซื้อ2กลิ่นเนี้ยแม่ไม่ได้แค่2กลิ่นแต่แม่จะได้ทั้งหมด3กลิ่นคือฉีดกลิ่นนี้คนเดียวก็ได้ฉีดกลิ่นนี้คนเดียวก็ได้หรือฉีด mix กันก็ยังสามารถทำได้ ตัวเนี้ยตัว Charming อะทำไมถึงเชียร์มากๆเพราะว่าตัว Charming อะสุดท้ายแล้วว่ามันเป็นเหมือน base ของทุกกลิ่นได้อะมันถูกต้องมากๆแล้วตัวเนี้ยอย่างที่หนูบอกว่าหนูไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยหนูพกไปแล้วมัน3-4
ใช่
ml อะมันพกง่ายอะมันขึ้นเครื่องก็ได้มันอะไรก็ได้แล้วมันเอา Charming เอาตัวปุยนุ่นอะไปรีวิวที่เกาหลีทำคลิป แล้วหนูอะก็เลยต้องฉีดมันก็เลยมาฉีดที่ข้อมือหนูพอฉีดเสร็จแล้วเดินไปในโอลีฟอะเขาก็เลยทักว่าทำไมเธอกลิ่นตัวหอมจัง ไปไม่ถูกค่ะช็อกอยู่งงแล้วเดินไปหน้างงคิ้วคิ้วบอกฉันกลิ่นตัวดีอะ <laughs> อย่างนี้เลยคือ Charming เลยแกมันเวอร์เกินจริงๆเอาจริงโรงงานมาแล้วอยากรู้ว่าจริงๆแล้ว base กลิ่นเขาอะ ตัว Charming อะเขาเป็น
สีดำ
base กลิ่นประมาณของอะไรอะ
เป็นโทน white floral ค่ะแล้วก็มีการเคฟุต
พี่พีท ได้ฟังไหม
citrus กับ grapefruit
แล้วมันไว้เป็นไวนะเป็นแบบ คือมันจะมีความสะอาดสะอาดของแบบดอกไม้สีขาวแกดอกไม้สีขาวมันสะอาดอยู่แล้วพูดจริงๆสีไหนหอมสุด
white floral
ยังไงหนูก็ยังเชียร์ตัวนี้คือเชียร์เขาจนสต็อกเขาเอียงไม่รู้จะเอียงยังไงจนเอียงแล้วเอียงอีกคือเป็นตัวคนนี้จริงๆลด ไปประชุมก็ได้ไปเดทครั้งแรกก็ไม่เอิกอากไม่กระโตกกระตากแล้วก็อยู่อ่ะก็ไม่เลี่ยนนึกออกป่ะแบบเราอยู่ข้างผู้ชายผู้ชายก็ไม่ได้เลี่ยน ไม่ได้หวานเกินไปไม่ได้แบบเปรี้ยวเกินไปไม่ได้ดูแบบ ตั้งใจไปแบบเธออะไรอย่างเงี้ยไม่คือมันเป็นแบบลูกคุณหนูอ่ะ จ้ะชื่นชมจริงๆสั่งขวดที่5แล้ว ใช่แล้วราคาดีจับต้องได้จริงๆแต่ไอ้ที่ผ่านมาหลายๆวันที่แบบผ่านไปแต่ที่ปากเขาไม่รู้สึกตอนเวลาเก็บไข่อ่ะ
จริงๆอันนี้ เว้นแต่วันที่โมเน่มา ไม่วันที่โมเน่มาก็รักหนู แต่แค่อยาก entertain ให้เด็กเขามีความสุขเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากกว่านั้นเลยค่ะ
ให้ยืม
จริงๆเอาสิ
มาเล่นด้วยวันหนึ่งเอาไหม ล้างอึให้หน่อยได้ไหม
ได้จะเลี้ยงดูจะป้อนข้าวด้วย
ล้างอึให้ด้วยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ว่าอยู่ได้ด้วย
หยุดงานไหม
ไม่ แต่เป็ดไม่เคย
หยุดงานไหมยอมหยุดงานไหม
เอามาที่โรงพยาบาลด้วย
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ถ้าเขาอยู่แค่บ้านอะออกมาที่ยอมหยุดงานปะ
ไม่ได้อ่ะ
มีโอกาสได้อยู่วันหนึ่งอะ
ไม่ได้อ่ะ
อุ้ยภาระหน้าที่สำคัญกว่า โมเน่ฟังไว้นะลูกนะพี่พีเขาไม่ได้นั่นหนูขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นพี่บุ๋มนี่ยอมลางานเลยละทิ้งงานเลย
เราเขาเคยล้างตีนเป็ดบ้างไหม
ไม่ต้องล้างเป็ดที่ไหนต้องล้างตูด
30 ค่ะ30 ml ค่ะ
พี่ปูแมวค่ะมันไม่ต้องล้างตูดโอเคปะ
30 ml สั่งแล้วผู้ชายนัวเขารักของเขาก็จริงเราจะไปห้ามหัวใจเขาไม่ได้หรอกถ้าเขาจะปันใจให้เด็ก
เขากำลังตอนนี้กำลังทดสอบน้ำหอมกันเพราะว่าเรากำลังจะทำกลิ่นของเราเองนะใจเย็นๆนะ เดี๋ยวแก้มบุ๋มมานะครับจะบอกว่า4กลิ่นของผู้หญิงอ่ะถ้าเชียร์นะว่าไหนหอมที่สุดอ่ะมันคือตัวนี้เลยตัวที่เป็นกระถางต้นไม้แบบนั้น ส่วนสีม่วงเนี่ยเซ็กซี่แน่นอนและมาสีนี้ก็คืออารมณ์แบบไปเดทไปเจอผู้ชายครั้งแรก จะไปนัดกับแฟนครั้งแรกตัวนี้เลย
ส่วนตัวหนูชอบสีฟ้าซื้อซ้ำ
และ
จริงนี่ก็ซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีก
ตัวนี้คือตัวที่อารมณ์แบบกลิ่นแบบสนุกสนานนะตัวเนี้ยเป็นบอลลูนนะครับส่วนของผู้ชายอธิบายอีกทีหนึ่ง
มีแต่ไม่ได้เปิดวันนี้ชอบ Charming สั่งมา2 รอบแล้วแล้วมีคนมาถามหาปุยนุ่นปุยนุ่นวันนี้เป็นโอกาสให้แม่กดแม่กด
ใช่จริงๆใครจะมากดปุยนุ่นกดได้เลยนะวันเนี้ยและ
ใช่แล้ว
สองอันเนี้ยเป็นอีกสองกลิ่นที่เป็นของผู้ชายโดยเฉพาะแต่ถามว่าผู้หญิงแบบชอบกลิ่นเท่ๆใช้ได้ไหมเหมาะมากครับ
นัว
โดยเฉพาะตัวนัวนัวเนี่ยจะหอมแบบ counter brand แพงๆอ่ะอารมณ์แบบ คือไม่คิดว่ามันคือน้ำหอมขวดละ169แบบที่ปักอยู่ตอนเนี้ยมันคือน้ำหอมขวดละเป็นพันแน่ๆแล้วก็กลิ่นแบบ counter brand ดูแพงเหมาะกับผู้ชายอารมณ์แบบ เนียบๆเซ็กซี่เซ็กซี่ถ้าเขาฉีดแล้วหนูชอบไหม
หนูว่ารู้สึกว่ามันเป็น feel เหมือนจะเป็นเพย์บอยแต่เป็นเพย์บอยที่มีความอบอุ่นอยู่ นึกออกปะเป็น feel แบบ daddy เบาๆเป็น feel แบบเป็นน้ำหอมที่สามารถหยิบฉีดได้แบบไม่เบื่อ
ทุกคนตอนนี้ทะลุ900ฮอต900ไปแล้วนะครับใครจะกดขอ
มันต้องใส่กับอะไรอะมันลงอะ
999นิดนึงขอ999นิดนึง
หอมอะ
แต่วันนี้เดี๋ยวว่าฮอต999เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
เอ้ยอะไรอะ
และตอนนี้ยอดก็ทะลุ100,000แล้วเร็วมาก
กระดิ่งไม่มี
เร็วมากจริงๆ
รอบใดแหละรอบใดล่ะ
อันอยู่
แม่เอ้ยแล้วถ้าได้กลิ่นใหม่วะล่ะอุ้ยอยากให้กลิ่นใหม่อันนี้เสร็จแล้วว่ะมันทันสมัยมันเกาหลีคราวนี้เกาหลีงงเกาหลีเกาหลีคนไทยไปชนเกาหลีเกาหลีอุ้ย
ของพี่ ชอบอันนั้นแล้วครับชอบอันนั้นแล้ว
จริงๆ
ไม่เดี๋ยวอาจจะต้องทำ final ใหม่อีกทีนึง
นั่นอ่ะน้องพี่จุ๋มเนาะ โคตรหอมเลยอ่ะ
บน base ตัวนั้น เซอร์โมเน่มาหาพี่พีคืออะไรหรอ
เซอร์ไพรส์ เขาจะบอก
เซอร์ไพรส์โมเน่มาจริงเหรอ
พี่พีบอกว่าถ้า999เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์
อ๋อ เดี๋ยวนะให้โมเน่ขายพัดลมก่อนใจเย็นๆครับ
ซื้อหรือยังเคยอุดหนุนแน่ยังหนูอุดหนุนนะหนูอุดหนุนทุกสีทุกแบบสุดๆ
หรอ เดี๋ยวอุดหนุนนี่เป็นอย่างนี้อุดหนุนเราก่อน ช่วยกัน
นี่อย่างวะ
ขอ999นิดนึงนะครับ